โศกนาฏกรรมเพลิงริษยาแห่งโกสัมพี พระบรมศาสดาได้ทรงปรารภถึงเหตุการณ์ที่พระนางสามาวดีและหญิงบริวาร 500 คนถูกไฟคลอกตายอย่างเวทนาเหตุการณ์นี้เกิดจากความริษยาของพระนางมาคันธยาที่วางแผนให้พระเจ้าอุเทนรับสั่งเผาคนทั้ง 500 ในหลุมที่ขุดไว้กลางลานหลวงเหยื่อถูกบังคับให้นั่งในหลุมที่ถมด้วยดินและฟางก่อนจะจุดไฟเผา และที่สยดสยองที่สุดคือการบังคับให้เหยื่อที่กำลังถูกทอดในน้ำมันร้อนๆต้องเคี้ยวเนื้อตัวเองด้วยความแค้นเพื่อตอบสนองความสะใจของพระนางมาคันธยา มิตรภาพของสองกษัตริย์และการแสวงหาความหลุดพ้น ในยุคก่อนพุทธกาลมีกษัตริย์สองพระองค์คือพระเจ้าอาลักกัปปะและพระเจ้าเวสสันดรอหรือเวสสันติประ ซึ่งเป็นพระสหายที่เล่าเรียนมาด้วยกัน ทั้งสองทรงเห็นว่าชีวิตและราชสมบัติเป็นสิ่งไม่เที่ยง จึงตัดสินใจสละราชสมบัติเพื่อออกบวชเป็นดาบสในป่าหิมพานต์เพื่อแสวงหาโมกษะหรือความหลุดพ้น แม้ว่านิยามของความหลุดพ้นในสมัยนั้นจะแตกต่างกันระหว่างคติพราหมณ์และพุทธศาสนา แต่ทั้งสองก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัดโดยแยกกันอยู่เพื่อไม่ให้เกิดการคลุกคลี ปาฏิหาริย์พิณเทวดาและมนต์สะกดช้าง หลังจากผ่านไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง เวสสันติประดาบสได้ละสังขารและไปบังเกิดเป็นเทพบุตรผู้มีศักย์ใหญ่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยความห่วงใยพระสหายที่ยังลำบากอยู่ในโลกมนุษย์เพราะถูกฝูงช้างรบกวน เทพบุตรจึงเนรมิตกายลงมามอบพิณสามสาย และมนต์ลับให้แก่เอาลักกัปปดาบสอานุภาพของพิณนี้สามารถควบคุมช้างป่าได้ทุกรูปแบบ สายที่ 1ทำให้ช้างหนีไป สายที่ 2ทำให้ช้างหยุดและเหลียวมอง สายที่ 3 สะกดจับฝูงช้างให้ยอมสยบและทำตามคำสั่งทุกประการ 4. นกยักษ์หัดดีลิงและการประสูติกลางป่า ในขณะเดียวกันที่เมืองโกสัมพีพระเจ้าปรันตปะและพระมเหสีที่กำลังทรงครรภ์ได้ประทับอยู่กลางแจ้ง พระมเหสีทรงห่มผ้ากำพลสีแดงราคานับแสนกหาปณะทำให้นกหัดดีลิง นกยักษ์ที่มีกำลังเท่าช้างห้าเชือก เข้าใจผิดว่าเป็นก้อนเนื้อจึงโฉบตัวพระนางพาเหาะไป นกยักษ์พาพระนางไปที่ต้นไทรใหญ่ในป่าหิมพานต์แต่พระนางมีสติจึงส่งเสียงร้องจนนกตกใจหนีไป ท่ามกลางพายุและแสงอรุณที่กำลังจะมาถึง พระนางได้ประสูติพระโอรสและตั้งชื่อว่าอุเทน ซึ่งหมายถึงการตั้งขึ้นแห่งรุ่งอรุณ การทวงคืนราชบัลลังก์ด้วยกองทัพช้าง เอาลักกับปาดาบทได้มาพบและช่วยเหลือสองแม่ลูกไว้ จนต่อมาดาบทได้เสียตบะและอยู่ร่วมกับพระนางชั้นสามีภรรยา เมื่อเวลาผ่านไปดาบทตรวจดวงดาวพบว่าพระเจ้าปรันตปะสวรรคตแล้ว จึงสอนมนต์บังคับช้างและมอบพิณวิเศษให้แก่เจ้าชายอุเทน เจ้าชายได้ใช้พิณสะกดจับฝูงช้างและรวบรวมกองทัพช้างนับพันเชือก พร้อมชาวบ้านที่เลื่อมใสยกทัพไปล้อมเมืองโกสัมพี เมื่อเจ้าชายทรงแสดงผ้ากำพลแดงและพระธำรงเพื่อยืนยันฐานะเหล่าเสนาบดีจึงอัญเชิญพระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์สืบไป อุปมาอุปไมยเรื่องราวนี้เปรียบเสมือนการเดินทางของดวงตะวันที่ต้องผ่านรัตติกาลอันมืดมิด เริ่มต้นจากความมืดดำของกองเพลิงแห่งความแค้น ผ่านป่าลึกที่เต็มไปด้วยอันตรายและสัตว์ยักษ์ แต่ด้วยอำนาจแห่งบุญและมนตราลึกลับ ในที่สุดเจ้าชายอุเทนก็สามารถเปล่งรัศมีดุจแสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ กลับมาครองบัลลังก์ได้อย่างสง่างามครับ จากการวิเคราะห์ เรื่องราวของพระเจ้าอุเทนและพระนางสามาวดีไม่ได้เป็นเพียงตำนานความเชื่อ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงกฎแห่งกรรม ปรัชญาการหลุดพ้นและการต่อสู้ดิ้นรนของมนุษย์ท่ามกลางอุปสรรคเหนือธรรมชาติ โดยสามารถวิเคราะห์เจาะลึกได้ในประเด็นสำคัญดังนี้ครับ 1. ด้านมืดของมนุษย์และผลลัพธ์ของความพยาบาท โศกนาฏกรรมของพระนางสามาวดีและบริวาร 500 คนสะท้อนให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมที่เกิดจากความริษยาของพระนางมาคันธยา แหล่งข้อมูลระบุรายละเอียดที่น่าสะพรึงกลัวขององค์การลงทัณฑ์ทั้งการเผาทั้งเป็นและการบังคับให้เหยื่อเคี้ยวเนื้อตัวเอง ซึ่งแสดงถึงระดับความแค้นที่ฝังลึก การที่พระบรมศาสดาทรงหยิบยกเรื่องนี้มาปรารภเป้าหมายเพื่อให้พุทธบริษัทศึกษาเรื่องวิบากกรรมและเป็นบทเรียนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคต 2. การแสวงหาความหลุดพ้น มิติด้านศาสนาและปรัชญา แหล่งข้อมูลแสดงให้เห็นถึงแนวคิดเรื่องการสละโลกของชนชั้นปกครองในยุคโบราณ แรงจูงใจในการออกบวช พระเจ้าอาลักกปะและพระเจ้าเวสสันติประทรงเห็นว่าสังขารไม่เที่ยงและราชสมบัติไม่สามารถติดตามไปสู่ปรโลกได้ จึงทรงเลือกทางสายสงบเพื่อแสวงหาโมกษะ ความแตกต่างของเป้าหมาย ในแหล่งข้อมูลมีการวิเคราะห์ความต่างระหว่างโมกษะของพราหมณ์ การรวมเข้ากับพรหมเพื่อเสวยสุขยาวนาน แต่ยังไม่พ้นการกลับมาเกิด กับวิมุตติในพุทธศาสนา การหลุดพ้นจากอาสวกิเลสและภพทั้งสามมุ่งสู่นิพพาน สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าในยุคนั้นมีการแสวงหาทางพ้นทุกข์ที่หลากหลายวิธี 3. อำนาจเหนือธรรมชาติและของวิเศษในฐานะตัวช่วย ปาฏิหาริย์ในเรื่องไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้เหตุผล แต่เกิดจากสายสัมพันธ์และความกตัญญู พิณสามสายเป็นเครื่องมือที่เทพบุตร อดีตดาบสสหายรัก มอบให้เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนจากช้างป่า กลไกของมนตรา การดีดพิณแต่ละสายทำงานร่วมกับมนต์ลับเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ตั้งแต่การขับไล่ไปจนถึงการสยบจับฝูงช้างให้ยอมจำนน สิ่งนี้สื่อถึงการใช้ศิลปวิทยาการและอำนาจทางจิตในการควบคุมสภาวะแวดล้อมที่อันตราย 4. ชะตากรรมและการพิสูจน์ตนเองของเจ้าชายอุเทน ชีวิตของพระเจ้าอุเทนเริ่มต้นจากวิกฤตที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด การเอาตัวรอด พระมเหสีทรงมีสติมั่นคงเมื่อถูกนกหัดดีลิงโฉบไปโดยทรงทราบว่าเสียงมนุษย์เป็นที่หวาดกลัวของสัตว์เดรัจฉาน จึงใช้การตบมือและแผดเสียงขับไล่นกยักษ์ได้สำเร็จ นามอันเป็นมงคล ชื่ออุเทน ที่แปลว่าการตั้งขึ้นแห่งรุ่งอรุณ ไม่เพียงแต่บอกเวลาประสูติแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและการเริ่มต้นใหม่หลังจากผ่านพ้นราตรีที่โหดร้าย การทวงคืนสิทธิ์ การกลับมาครองราชย์ของพระองค์ไม่ได้ใช้เพียงกำลังของกองทัพช้าง แต่ต้องใช้หลักฐานแห่งสายเลือด คือผ้ากำพลแดงและพระธำรงเพื่อพิสูจน์ตัวตนต่อเหล่าเสนาบดี 5. ความเปราะบางของตบะและความรัก ประเด็นที่น่าสนใจคือการที่เอาลักกปะดาบทเสียศีลประพจน์ตบะแตกเนื่องด้วยอำนาจของราคะเมื่อต้องอยู่ใกล้ชิดพระมเหสี สิ่งนี้สะท้อนความจริงในแหล่งข้อมูลว่าแม้แต่ผู้บำเพ็ญเพียรมานานก็ยังพ่ายแพ้ต่อกิเลสได้หากขาดการสำรวม อย่างไรก็ตามดาบสท่านนี้ยังคงมีเมตตาและใช้วิชาความรู้ การดูดวงดาว เพื่อส่งเสริมให้เจ้าชายอุเทนไปสู่เส้นทางที่ควรจะเป็น บทสรุปและแง่คิด เรื่องราวนี้คือภาพสะท้อนของวงล้อแห่งกรรมและโอกาส ในขณะที่ความพยาบาทนำไปสู่กองเพลิงที่แผดเผาทุกอย่าง กรณีพระนางสามาวดี ความอดทนและสติกลับนำไปสู่การบังเกิดของมหาราชจากยอดไม้ใหญ่ กรณีพระเจ้าอุเทน เปรียบเรื่องนี้ได้กับดอกบัวที่เบ่งบานจากโคลนตม แม้เจ้าชายอุเทนจะประสูติท่ามกลางความลำบากในป่าลึกและคราบน้ำตาขององค์การพลัดพราก แต่ด้วยการฝึกฝนวิชาและบุญวาสนาที่สั่งสมมา ในที่สุดพระองค์ก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิผู้ทรงอำนาจเหนือเหล่าคชสารและปวงประชาได้สำเร็จครับ ตามความเป็นจริงของชีวิตเราจะเห็นภาพสะท้อนของธรรมะและธรรมชาติของมนุษย์ที่ปรากฏขึ้นผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ดังนี้ครับ 1. ความไม่เที่ยงแท้ของสถานะและทรัพย์สมบัติ ความเป็นจริงของชีวิตที่เห็นได้ชัดที่สุดคือ ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง แม้แต่กษัตริย์ผู้มีอำนาจล้นฟ้าอย่างพระเจ้าอาลักกปะและพระเจ้าเวสสันติประยังทรงตระหนักได้ว่าราชสมบัติและแม้แต่ร่างกายของตนเองก็ไม่สามารถติดตามไปสู่ปรโลกได้ สิ่งนี้สะท้อนว่าในความเป็นจริงตำแหน่งและฐานะเป็นเพียงสิ่งสมมุติที่มนุษย์ครอบครองได้เพียงชั่วคราว การละทิ้งความสบายมุ่งสู่ป่าเพื่อแสวงหาโมกษะจึงเป็นการพยายามหาที่พึ่งที่แท้จริงให้กับจิตวิญญาณ 2. อานุภาพของสติในยามวิกฤต ในเหตุการณ์ที่พระมเหสีถูกกนกหัดดีลิงโฉบไป ความเป็นจริงที่ช่วยให้คนรอดชีวิตได้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์เพียงอย่างเดียว แต่คือการมีสติ พระนางทรงระงับความกลัวและวิเคราะห์ว่าหากขัดขืนจะตกลงไปตายทั้งกลม และทรงทราบจุดอ่อนของสัตว์ว่ากลัวเสียงมนุษย์ จึงใช้การตบมือและแผดเสียงขับไล่นกได้สำเร็จ สิ่งนี้สอนว่าในสถานการณ์ที่มืดแปดด้านสติคือแสงสว่างเดียวที่ลิขิตความเป็นความตาย 3. ความเปราะบางของกิเลสและตบะ ชีวิตจริงไม่มีใครสมบูรณ์แบบแม้แต่เอาละกปดาบทที่บำเพ็ญเพียรมานานจนได้รับของวิเศษจากเทวดา แต่สุดท้ายก็ยังเสียศิลปะพจน์หรือตบะแตกเพราะพ่ายแพ้ต่ออำนาจของกิเลสและไฟราคะที่เกิดขึ้นเมื่ออยู่ใกล้ชิดสตรี สิ่งนี้สะท้อนความเป็นจริงของชีวิตว่า ความอดีตที่สร้างมานานอาจพังทลายลงได้ในพริบตาหากขาดการสำรวมระวัง และแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ทุกคนยังมีความอ่อนแอซ่อนอยู่ภายใน 4. พลังของความแค้นและความริษยา เรื่องราวของพระนางมาคันธยาที่สั่งเผาหญิง 500 คนทั้งเป็นและบังคับให้กินเนื้อตัวเองเป็นภาพสะท้อนของนรกในใจมนุษย์ เมื่อความริษยาเข้าครอบงำมนุษย์สามารถกระทำสิ่งที่โหดเหี้ยมเกินกว่าจะจินตนาการได้ แหล่งข้อมูลระบุว่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญนี้ควรค่าแก่การศึกษาเพื่อให้เราเข้าใจและป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกด้วยการขจัดต้นเหตุแห่งความอาฆาต 5. โอกาสและการสร้างตัวตน self-made ชีวิตของพระเจ้าอุเทนเริ่มจากศูนย์ท่ามกลางป่าลึก แต่สิ่งที่ทำให้พระองค์กลับคืนสู่บัลลังก์ได้คือ ความเพียรในการเรียนรู้ พระองค์ใช้เวลาศึกษาบทมนต์ลับและวิชาบังคับช้างเพียง 2-3 วันจนเชี่ยวชาญผนวกกับการมี สัญลักษณ์แห่งสายเลือด ผ้ากำพลแดงและพระธำรง เป็นเครื่องยืนยันสิ่งนี้วิเคราะห์ได้ว่าในความจริงของชีวิตความสำเร็จเกิดจากสองส่วนคือ โอกาส ต้นทุนเดิม และวิชาความรู้ที่ฝึกฝนมา สรุปมุมมองต่อความจริงของชีวิต เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่าชีวิตคือ กระแสคลื่นที่ขึ้นลง วันหนึ่งอาจเป็นราชาอีกวันอาจถูกนกยักษ์พาไปทิ้งป่า หรือจากลูกกำพร้าในป่ากลับมาเป็นจักรพรรดิ ความจริงที่มั่นคงที่สุดจึงไม่ใช่สถานะภายนอก แต่คือการรู้จักรักษาจิตและสติท่ามกลางความผันผวนเหล่านั้นครับ